ยึดเปรตสักกี่ก็ได้ สองเสนหรอวะอย่าตกใหม่
แต่ว่าต้องต้องรอให้เพิ่นแห้งก่อนเนาะค่ะปู่
อืมปู่บอกว่า
เอารูปซ้ำนี้ก็ได้เนาะ
ปู่บอกว่างวดก่อนเจ็ดแปดเพิ่นได้สองแสนเพิ่นเห็นเจ็ดแปดอยู่ที่ต่อต่อตะเคียนนะครับปู่
ก็ตอตะเคียน
อ๋อครับ
ถูกหมดทางล่างทางบน
ศูนย์สามแปดกัน มีชาวบ้านมาลูบจังสิบ่ค่ะปู่
มีแต่โมคน
ขอรัฐบาลไทยได้บ่ค่ะ
รัฐบาลไทยนี่ก็ถูกกันจำ
เดี๋ยวขอ
อ๋อรัฐบาลไทยก็ถูกทุกงวด
รัฐบาลไทย
ถูกถึง
เพิ่นให้รูปบ่ค่ะ
เออเพิ่น
รูปเลย
เอาน้ำมาลูบ
ก็ถูกนำนำมันจันทร์
อืม
มันจันทร์โบโบหลงขึ้นอีกดิ
<laughs> ลูบมันนี่
มันขึ้นอีกมันได้เลย
รูปถือขึ้น
ต้องน้ำลูบเออ
เดี๋ยวดอกไม้บ้านน้องน้องจันเด็งปูจินหูรีเตียงเก่ง
อ๋อเขาเขามาขออยู่นี่นี่ครับปู่
โอ้ย ก็ไอ้
ขอเด้อเนี่ยเอารัฐบาลไทยที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราจับไปกินกัน ครูอะไรครูน้องมิตรแล้วก็มาแล้วก็มานำหลานมาจับเลยนี่
อ๋อ เขามาจับไข่ก็มาขอกับแม่ตะเคียนเนี่ยครับ
นี่
ใส่น้ำหน่อย
แม่ตะเคียนหมิ่นแต่ที่หมายมัน
อ๋อ ถูกต่อตรงตั้งแต่ปีใหม่มาเขามาขอก็ถูกทุกงวดเลยนี่ครับ
ตัวที่สุกว่าไต
อ๋อครับ
เป็นไข่เลยเอาออกมาถูกเก่าศูนย์
อืมครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าห้าเจ็ด ออกตัวมุงติงมิง เขาลูกลูกมันเป็นตัวใหญ่เลย
อ๋อเขามา จุบน้ำมาลูบเอานี่ครับ
จะรู้ไอ้น้องมันดูไกล
ครับ
ดูไกลเป็นตัวใหญ่
อ่ะเดี๋ยวไปไปลูบน้ำใหม่
ตัวดูไกลหน่อยนี่
น้ำใช่อีกเนี่ย
ครับ
ไปดูตัวนี้เป็น วางช่องนี้
อ๋อ
ดูวางช่องนี้เนี่ยตัวดูไกล ชอบเอาตัวนั้น
ปูเห็นเป็นตัวใดค่ะ
ดูไกล
เดี๋ยว ไป เติมน้ำเนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวลองรูปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่าเป็น ตะเคียนเนาะค่ะเป็นต้นตะเคียน
เป็นเจ้าของตายเลย เป็นลูกสาวบ้านมาไหว
อ๋อ
ตัวเขาเป็นแม่ซุ้งแม่อะไรแม่ซุ้งเลย
ค่ะเพิ่นก็เลยเอามาไว้วัดบ่ค่ะปู่
ไม่รู้ลูกลูกเขา ตัวคนเจ้าของมันตาย
ส่วนมากเพิ่นก็สิมาลูบแล้วก็สิได้เลขกันเนาะค่ะ
แต่ปีใหม่เนี่ย
ปู่บอกว่ามาขอก็ถูกตั้งแต่ปีใหม่
ปีใหม่
เดี๋ยวเขาลองขอเพิ่นเนาะ
อ๋อ ครับ
ที่ปฏิไอ้
ให้ลูกแม่เด้อวันที่หนึ่งเมษายน
ปฏิละหมาดละมาด้วย
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อ คนแถวลำปลายมาศคนแถวถนนฮักก็มาขอทุกงวดนี่ครับ
หมูลาวลาว
อ๋อ
แต่ว่าตัวหนูตัวเป็นเสน
ถูกเป็นแสนเลยนี่ครับปู่อ๋อ
แต่รอให้เป็นแห่งก่อน
อ่า
เขามองไกลๆมันเป็นตัวใหญ่
อืม
พยับไปอีกดิ ให้ เอฟ ซี เบิ่งไกลๆ
ปู่บอกว่ามองไกลๆรูปอีกอะรูปอีกรูปให้
บอก
นี่ไปดูตัวนี้ด้วย
รูปแล้ว
รูปอีกให้เปียก
นี่ ไปดูสองตัวนี่ดูไกลๆนี่ตัวนี้
ครับ เดี๋ยวลองลองให้ปู่ชี้ให้ดู
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งดูไกลนะนี่ไม่ดูไกลกันนี่
อืม ครับ
นี่ตัวใหญ่ เป็นหนึ่ง เงาเห็นมันชี้กินนี่ เงาขาวนี่ ไปดูนะไปดูไปดูไปดู
เดี๋ยวลองให้ปู่ชี้ให้ดู
นี่ดู นี่นะ อันนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนะนี่ เนี่ย
แปด
ที่นี้ตัวหลังอะไร
ปู่เห็นเป็นตัวใดค่ะ
นั่นเป็นแปดเป็นแปดศูนย์
ตัวรู้แบบนี้ตัวหลังนี่นี่ตัวรู้เหลี่ยมเหลี่ยมตะวันนั่นนะ เออดูเหลี่ยมตะวัน ตัวนานเป็น เป็นสี่เป็นเก้า
ผมเห็นแปดครับเห็นแปดตัวนั้นตัวที่ปู่ชี้ตัวแรก
ขาวๆนะ
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ
นี่เห็น เอ๊ะ
ให้ เอฟ ซี ดู เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม
ใหญ่มันเป็นตัวใหญ่เนี่ย
ซูมไม่ได้
นี่ ดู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 ใหญ่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนะนี่ ตัวที่กันตัวใหญ่นะ
อืมครับ ปกติส่วนใหญ่เข้ามาขอมาขอตรงนี้นะครับผม
เขาก็
อ๋อ
เด็กเรามาขึ้นหน่อยศูนย์ศูนย์สองหมดหลายปี
ศูนย์สองค่ะแล้วก็สามแปดแปดสาม
เออ เมื่อคืนเรียกเราก็ออก
เราศูนย์สองแปด
อ๋อ
ครับ
โอ้โหพี่พี่โมอะไร
เมื่อคืนเพิ่นมาขอเล่าวอยู่ อยู่ตรงนี้เนาะค่ะ
ก็แต่นี้
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะเพิ่นรูปได้ศูนย์สองกับสามแปดนะคะ
ครับ ขอขอ
วันนี้เรามาขอรัฐบาลไทยเนาะ
ขอ
รัฐบาลไทยก็เจ็ดแปดเองตัวใหญ่
อืมของงวดก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อ
คนเมื่อก่อน ศูนย์หกสาม เก้าห้าตัวจ่ายพูด
อ๋อ
อ๋อครับ
สามตัวเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะศูนย์หกสาม
แต่ปีใหม่นี้
อืม
เดี๋ยวของเงียบเงียบไป
เขามาขอตั้งแต่ปี
นี่ดูเล่าแหละเล่าคือละหมาด น้องหงละหมาดน้องหง
อ๋อครับ
เจ้าเห็นเป็นตัวใดพี่นิ่ง
หมู่บ้านอะไรนี่ตัวไอ้สมี
อัน
เจ้าหมู่บ้านอะไรบ้านตุกสมี เราจัด
บันบันสิงนี่ครับ
เออตุกสมี เป็นลาวลาว
ละลวดนี่ครับ
เป็นลาวลุกตุกละลวดเลย
อ๋อละลวด
ก็ละลวด
เมื่อคืนทางละลวดเข้ามาขอนี่ครับผม
บางคนมัน
อ๋อ ปู่เห็นเป็นตัวไหนครับ แปดสี่เนี่ยผมเห็นแปดตัวเดียว
สี่เป็ดสี่เป็ดสี่สี่เป็ด แต่ยังไม่ชัด
อืม
เป็นรอย
อืมปู่เห็นเป็น
ปูเห็นเป็นสี่แปดเนาะค่ะ เอฟ ซี
มันมีชัดนะ ผมมีน้ำมันจัน มันก็มาขอมีน้ำมันจัน เจ้าของตายเลยลูกเลยมันว่า
อืมตัวเดียวกันเลย จับไข่ได้เมื่อกี้
อืมปู่บอกว่าตัวนี้ ตามสูตรที่ปู่ให้มา
มัน
อันนี้ออกมาหมดแล้ว
มันออกแล้วเนี่ยมันตะโกนหมด อันนี้งวดที่กี่
ครับ
งวดคน งวดคน มันสองตัว
คือตามตามสูตรปูนี่ก็เหลือสี่แปดเนาะ
ครับตามสูตรปู่แล้วสี่แปด
เราสิ เห็นเขามาตรงสาวเริ่มมองดู
อ๋อ ปู่ปู่เห็นนี่ครับต่อนี่ครับสี่แปด
ต่อ แต่ว่ามันชัดแบบ
ครับ
ตัวตะเคียนตัวตะเคียนน้อย เป็นเกิดปีใหม่
เพื่อนให้มาตั้งแต่ปีใหม่ครับผม
มันจะผมว่าเห็นว่าตอนนั้นแล้วยังพูดแบบนี้
อ๋อ
เรื่องมาตั้งวันปีใหม่ วันที่หนึ่งมันก็ไม่จริง ถูกเรากันด้วย
แม่ตะเคียนเนาะ
ดูสองตัวนี้ นี่นะ นี่ตัวนี้สองตัวนี้เรียนรู้จริงๆ ผมดูไกลๆอย่างนี้
อืม
นะ ยืนไกลๆเลยนะ
ปูเห็นแปดสี่ตัวเดียวเนาะ
ปู่เห็นแปดสี่
แล้วก็หูแบบเรียนอยู่มันนี่ นี่สองตัวนี้เลยนี่ อืม ลองเล่นดูดิ ตัวเลข
อ๋อปูเพิ่นเห็นเป็นแปดกับสี่เนาะค่ะอยู่เฮียงกันค่ะ
เงาขาวขาวเลย
สูตรคำนวณปู
เงาขาวไปเลยติดเนี่ยมันจะเหนียวเนาะ
พี่เหนียว สูตร
นะ
ครับ
มีเกล็ดมันจะเหนียว
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางขอแม่ตะเคียนได้เนาะค่ะ ปูเห็นเป็นแปดสี่แปดห้านะคะ ส่วน ที่ปูมักก็มีสองสี่แปดสี่สามกับหาสามนำเนาะค่ะก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี พร้อมเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ หลายๆไลค์หลายๆแชร์ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ